A หนึ่ง นะครับ เสียงก็ไม่ดังมากนะครับตัวนี้ การทำงานนะครับแต่ละกราฟนะครับหน้าตาเครื่องนะครับ อันนี้ก็ สนใจก็ inbox มาสอบถามได้นะครับ ASIC ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็นี้เป็น A หนึ่ง สต็อกของเรานะครับ มีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ test ให้ดูนะครับ เครื่องนะครับทำงานเป็นไงบ้างนะครับ นะครับแรงขุดก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง terahash นะครับ มีกราฟนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ในการทำงานของแต่ละ pool แล้วก็แต่ละการหา Active อุณหภูมินะครับ ดูตรงนี้ แล้วก็ดูพวก สำคัญสำคัญก็ จะมีแค่ Pool Setting กับ Status นะครับ Setting ก็ไว้ set pool นะครับ ใส่ได้สาม pool ปรับ Advanced Mode ได้ก็คือเป็น Performance Mode ให้มัน อ่าแรงขึ้น แต่ว่าตัวนี้มันจะปรับได้ไม่เยอะนะครับ ก็คือ บางตัวก็จะไม่แรงขึ้น บางตัวก็ อาจจะสวิงไปเลย งั้นปรับแค่ธรรมดาก็พอครับ อ่า แล้วก็มี Reboot ที่สำคัญ แล้วก็ ซี จี Log นะครับ ที่ไว้ดูการขุดต่างๆ ของแต่ละการ์ดนะครับ Success Success อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ที่สำคัญก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากติดตาม Home Miner ด้วยนะครับ พิมพ์ Home Miner ต่อท้าย Facebook ได้เลยนะครับ ครับ แล้วเจอกันครับ สอบถามได้